สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาจะมารีวิวนะคะนำเสนอเหรียญแรงแห่งปีนะคะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก มาแรงแห่งปีนะคะ เรียกว่าแรงแห่งปีได้เลยนะคะ คือเหรียญนี้เลยนะคะ แรง แรงแบบเร็วมากนะคะ ขึ้นราคาทั้งความต้องการ ของนักสะสมและราคานะคะ ความต้องการสูง ราคาสูง เรียกว่าเหรียญแรงแห่งปีได้เลยนะคะ คือเหรียญ เนี่ยค่ะ จะมีสองชนิดราคานะคะ เหรียญ5บาทนิกเกิลค่ะ เหรียญ5บาทนิกเกิลนะคะแรกคือเหรียญนิกเกิลนะคะ อันนี้คือเหรียญเงินนะคะ เหรียญ5บาทนิกเกิล พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาค่ะนะคะ เป็นเหรียญที่แรงมากเลยตอนนี้นะคะ ใครมีรีบออกขายเลยราคาสูงมากตอนนี้ทะลุ200ไปแล้วนะคะ จากเมื่อก่อน50บาทก็ยังขายไม่ได้40บาทยังไม่มีคนซื้อ30 40ณตอนนี้200เอาไม่อยู่แล้วค่ะ200นะคะ ลักษณะของเหรียญนะคะ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ชนิดราคา5บาท วาระนะคะ พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอพัชรกิติยาภาค่ะ ลักษณะของเหรียญ โลหะสีขาว โลหะสีขาวเป็นทองแดงผสมนิกเกิลค่ะ เคลือบไส้ทองแดงราคา5บาทค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง30มิลลิเมตร30 มม.นะคะ น้ำหนัก12กรัม จำนวนผลิตนะคะจำนวนผลิตเพียง1ล้านเหรียญค่ะจำนวนผลิตนะคะ1ล้านเหรียญก็ถือว่าไม่เยอะนะคะ1ล้านเหรียญ1ล้านเหรียญถือว่ากลางๆค่ะในเหรียญ5บาทนะคะ เพราะเหรียญที่ผลิตน้อยก็จะมี ผลิต 40,000 เหรียญ 50,000 เหรียญ 500,000 เหรียญ 40,000 เหรียญสยามมิล นะคะ5บาทค่ะ นะคะ มาดูต่อนะคะ ลวดลายของเหรียญนะคะป้านาถวางให้เห็นชัดๆเลยนะคะ ไม่ต้องชี้เนาะกลางเหรียญด้านขวานะคะ มีพระบรม พระรูปนะคะ ไม่บรม ด้านกลางของเหรียญมีพระรูป พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ผินพระพักตร์ เฉียง ทางเบื้องซ้ายค่ะภายใน วงรอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า พระองค์เจ้าภัทรกิติยาภาค่ะโดยมีจุดไข่ปลา ประดับโดยรอบ ขอบเหรียญค่ะ เห็นชัดเจนเนาะ ค่ะสวยค่ะ ไม่ต้องชี้ให้เห็นเลยนะคะด้านหลังค่ะป้านาโชว์ทั้งหน้าหลังเลยนะคะด้านหลังค่ะ กลางเหรียญมีข้อความว่าพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอนะคะวันที่นะคะระบุไว้11เดือนมกราคมพ.ศ. 2522ค่ะ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยค่ะเบื้องล่างมีข้อความบอกชนิดราคาค่ะ5บาทโดยมีลวดลายดอกประจำยามค่ะ ประกอบอยู่ทั้ง ด้านหัวและด้านท้ายนะคะด้านหัวด้านท้ายตัวหนังสือเนี่ยค่ะดอกประจำยามทั้งข้างบนข้างล่างนะคะเห็นชัดเจนค่ะสวยงามค่ะ มีดอกประจำยามนะคะขั้น ระหว่างข้อความนะคะข้อความเบื้องบนและเบื้องล่างนะคะมีดอกประจำยามขั้นกลางไว้ค่ะ และมีรูปดอกไม้ ประกอบกันเป็นลวดลาย ประดับโดยรอบ ขอบของเหรียญเนี่ยค่ะเห็นไหมคะชี้ก็ได้เนี่ยค่ะคือรูปดอกไม้เนี่ยค่ะนะคะ ลายเถารอบค่ะสวยค่ะสวย วันครบกำหนด นะคะวันที่11มกราที่ออกเหรียญเลยค่ะ11มกราปี2522นะคะแต่วันประกาศออกใช้นะคะวันที่26กรกฎาคม2522ค่ะจำนวนผลิตที่บอกไปนะคะ1ล้านเหรียญค่ะ เหรียญนี้นะคะวาระนี้นะคะจะมีผลิต อยู่สองแบบนะคะสองเหรียญด้วยกันคือนะคะอันนี้คือชนิดราคา5บาทเป็นนิกเกิลนะคะสีขาวและมีอีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเงินค่ะ เป็นเหรียญเงินธรรมดาไม่ขัดเงานะคะเหรียญ เงินธรรมดานะคะชนิดราคา200บาทรู้สึกว่าเหรียญราคา200บาทจะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะ และเหรียญชนิดราคา200บาทจะมี เหรียญเงิน200 บาทนะคะจะมีรุ่นนี้รุ่นเดียว อื่นๆก็จะมีอะไรล่ะ50 บาท150 บาท250 บาท300 บาทส่วน200 บาทตามที่ป้านาถปรากฏเจอนะคะตามที่ป้านาถสะสมมา ระยะหนึ่งแล้วนะคะ หน้าเหรียญ200 บาทป้านาถเห็นมี ขึ้นพระอู่พระองค์พาเพียงเหรียญเดียวนะคะ เหรียญเงิน200 บาทหรือท่านใดทราบนะคะบอกป้านาถด้วยนะคะเพราะป้านาถตามที่เจอนะคะตามที่ปรากฏเจอป้านาถเจอเหรียญพระองค์พาเหรียญเดียวค่ะ หน้าเหรียญ200 บาทนะคะ สวยงามค่ะเหรียญเงินและที่ป้านาถนำเสนอในวันนี้เพราะว่าเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญที่แรงแห่งปีค่ะ จากเมื่อก่อนเลยนะคะเมื่อประมาณ ต้นปีถึงกลางปีราคาจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 บาทนะคะ ขายกันอยู่ประมาณนั้นนะคะ30ไม่เกิน50 50นี้ไม่มีคนซื้อหรอก50นี้แพงมากค่ะใน ชั่วโมงนั้นนะคะเหรียญ50 บาทนี่จะเป็นเหรียญที่แพงมากเหรียญนี้นะคะส่วนปัจจุบันณวันนี้นะคะเหรียญนี้ ราคาพุ่งถึง200 บาทค่ะและป้านาคิดว่าคงไม่อยู่แค่200นะคะเพราะพระองค์ท่านนะคะมีเหรียญที่ระลึกของพระองค์ท่านนะคะมีเพียง เหรียญเดียวเท่านั้นนะคะคือเหรียญขึ้นพระอู่เนี่ยค่ะ สมโภชเดือนและขึ้นพระอู่นะคะมีเพียงเหรียญเดียวเท่านั้นนะคะเหรียญอื่นๆจะไม่มีเลยค่ะถ้าตามปรากฏเจอนะคะไม่มีค่ะไม่เจอเลยนะคะจะเจอเหรียญ5 บาทนี่เหรียญเดียวและ วาระเดียวค่ะ วาระเดียวแต่ทำสอง แบบด้วยกันนะคะอีกแบบคือ เงิน เหรียญเงินหน้าเหรียญคือ200 บาทนะคะ เหรียญนิกเกิลค่ะหน้าเหรียญคือ5 บาทและส่วนเหรียญเงินนะคะป้านัทเห็นเป็นกรณีพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ หน้าเหรียญ200 บาทจะมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะคะหรือว่าท่านใด ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะคะช่วยบอกป้านาถหน่อยนะคะเพราะป้านาถตามที่ป้านาถปรากฏเจอเองอะนะคะป้านาถเก็บมานะคะสะสมมาป้านาถไม่เจอรุ่นอื่นที่หน้าเหรียญ200อะค่ะเหรียญเงินนะคะ ค่ะป้านาถเจอรุ่นนี้รุ่นเดียวค่ะหน้าเหรียญ200ผิดถูกประการใดป้านาถขออภัยนะคะความรู้อันน้อยนิดของป้านาถมาแบ่งปันให้ FC ท่านได้รับทราบกันนะคะว่าเหรียญ นี้คือเหรียญแรงแห่งปีนะคะ ส่วนเหรียญเงินป้านาถคิดว่า อาจจะถึง 2,000 ค่ะ อาจจะมีแนวโน้มถึง 2,000 ถ้าเหรียญสวยๆนะคะขนาดเหรียญเนี่ยนะคะเห็นไหมคะอันนี้เป็นเหรียญเก่าเก็บค่ะเหรียญพวกนี้เขาไม่ใช้หรอกค่ะไม่ได้ใช้ค่ะจะเป็นเหรียญเก่าเก็บ ลักษณะเขาคือเงินแท้ ผลิตจากเนื้อเงินแท้ค่ะนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถขอ จบการรีวิวเหรียญแรงแห่งปีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้านาถขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชม ค่ะสวัสดีค่ะ